อ่า สวัสดีนะจ๊ะครับทุกคนวันนี้ เราจะมารีวิว อี พี สี่ ตอนที่หนึ่งนะจ๊ะ อี พี สี่ ตอนที่หนึ่ง ก็จะเป็นห้องป้าเจี๊ยบกับห้องน้ำของป้าเจี๊ยบและห้องพี่หมวย คือห้องป้าเจี๊ยบกับพี่หมวยทำความเข้าใจเป็นนะ ห้องป้าเจี๊ยบกับพี่หมวยอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนห้องเดียวอะ และห้องน้ำอยู่ติดติดกันไม่ได้ไปแยกห้องน้ำใดๆทั้งสิ้น หรือไม่ได้ไปห้องน้ำห้องฉันใดๆทั้งสิ้น เข้าใจทำความเข้าใจแล้วนะก็ไป go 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 เฮ้ยเฮ้ยไม่ปิดไม่ปิดนะไม่ต้องปิดกันนะ พอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นเชลฟ์ของห้องป้าเจี๊ยบก็จะมีขวดนมขวดน้ำที่กินเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็มีไฟมีรีโมทแอร์เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรีดผ้า เขาทำหน้าที่รีดผ้านี้ <coughs> นี่ก็จะเป็นน้ำใช้สำหรับใส่ตรงตรงนี้ของที่รีดผ้าเลย ไม่รู้เรียกว่าอะไรไม่เคยทำ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเสื้อผ้า ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าเก่าไหม แต่มันเป็นเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเรียวยาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเลย ตู้เสื้อผ้านะ เปิดมาช่องแรกก็จะเป็น โอ๊ยเอาเปิดไม่ได้เอาช่องนี้ เปิดมาช่องที่สอง ก็จะเป็น ครีมเครื่องสำอาง มีกระจกด้วยนี่ มีกระจก มีกระจกนะจ๊ะ แล้วก็มีเนี่ยน้ำหงน้ำหอมแป้งหวี ข้างในก็จะเป็นเสื้อผ้า อุ๊ยเขาไปแอบได้เลยทุกคน อุ๊ยใหญ่อะ เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า โอเคนะจ๊ะตู้เสื้อผ้าก็เหมือนมีแค่นี้เพราะเปิดไม่ค่อยได้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าข้างล่าง แล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า ข้างบนใครเห็นบ้าง มันคือที่เก็บต้นคริสต์มาสนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำเลย ไอเอ่อนั่นอะสีแดงถุงนั้นอะก็คือเครื่องประดับตกแต่งต้นคริสต์มาส ใครอยากเห็นต้นคริสต์มาสของพี่คอมเมนต์นะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างชมวิวของหมู่บ้านอื่นนะจ๊ะนี่ อันนี้คือวิวหมู่บ้านอื่นเลย เป็นไง เป็นไง ตรงนี้นะจ๊ะก็จะเป็นที่นอนคือนอนสบายมาก หมอนข้างนี่หมอน อันนี้ที่นอนพี่หมวยผ้าห่มสีเขียว และผ้าห่มสี ฟ้าทอมแอนด์เจอรี่ที่นอนของป้าเจี๊ยบ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพต่างๆ นี่รูปภาพแม่กับพ่อผม นี่รูปภาพพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่า นี่รูปภาพยาย ลีตาต้อยและน้าทราย เอ่อ นี่ก็คือรูปภาพของคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ก็จะมี power bank เออ มีสมุด มียา มีกระเป๋า มีของลบไว้ไฟฉายดินสออะไรต่างๆ มียา และมียาเหลือง ตรงนี้ก็จะเป็นสร้อยมิตรภาพของ <laughs> พี่หมวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังเป็นปฏิทินอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นดีนี่ อันนี้ก็เป็นตู้ ตู้จิ๋ว ใช่ตู้จิ๋ว ข้างบนก็คือแว่นตา ข้างบนนั้นก็คือไม่มีอะไรเลย มีแต่เอกสาร กับ อะไรอะ กับอะไรอะไรอัน อันนี้อ๋อ เอกสารกับผ้าปิดตาครับ ข้างบนก็จะเป็นกล่องทีวี แต่ว่า อืม จากสภาพนะ ตรงนี้เคยมีทีวี แต่ว่าย้ายลงไปข้างล่างแล้วนะจ๊ะ ก็เลยมีแค่กล่องทีวีเนาะ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ป้าเจี๊ยบที่ชาร์จแบตฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นราวตากผ้าที่ป้าเจี๊ยบรีดผ้าก็จะเป็นแบบนี้เลย รีดผ้าไว้เสร็จแล้ว อุ้ย อันนี้เป็นเสื้อผ้าพี่หมวยที่อาบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นแบบ ถุงถุง อันนี้ก็เป็นตะกร้าถุงถุงอ่ะไปรีวิวห้องน้ำนะคะ เห็นนานๆหน่อยเพราะว่าเขามีโหมดเป็นเขามีโหมดสิบนาทีแล้วเว้ย ไปใช้ให้ได้นะ ไปใช้ได้นะคะใน TikTok มีโหมดสิบนาทีแล้ว ไม่ต้องมาสามนาทีอยู่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน นี้พอเดินเข้ามา กระจกอีกแล้ว กระจกนะ ใต้กระจกก็จะเป็น น้ำหอมหวียางมัดผมพี่หมวย แปรงแปรงสีฟันป้าเจี๊ยบพี่หมวย มีแปรงสีฟันป้าเจี๊ยบพี่หมวย มียาสีฟัน ก๊อกอ่างล้างมือ ก๊อกอ่างล้างมือ มีผงไข่ด้วย นั่นก็จะเป็นโถส้วมนะคะ โถส้วมแล้วก็มีแป้งเย็น ใครเคยใช้บ้างเนี่ย แป้ง Protex นี่ก็จะเป็นที่ฉีดก้น ซูม ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป อันนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูพอเดินเข้ามาก็จะเป็นแบบ ผ้าขนหนูป้าเจี๊ยบพี่หมวย เดินเข้ามาอีกก็จะเป็นก๊อกน้ำและพื้นที่โคตรลื่นเลยเพราะพี่หมวยเพิ่งอาบน้ำไปนะเรามาถ่ายตอนพี่หมวยอาบน้ำไป อันนี้ก็จะเป็นหมวกอาบน้ำของคุณหมวยซึ่งเห็นนะครับใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาสระผมก็เป็นแพนทรอนมีแป้งด้วย แล้วก็มีแพนทีนเป็นน้ำยานั่นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาแก้วกงแก้ว น้ำยาที่โกน ที่โกนหนวดมาจากไหนแล้วนี่ก็เป็นฝักบัว ฝักบัว ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะจ๊ะชมวิวหมู่บ้านอื่นไปรอ แต่ตอนนี้คือแบบ อะไรเนี่ยมันเห็นนิดนึงนะเนี่ยเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ โอเค ก็เป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน ซึ่ง เดี๋ยว Ep ห้า เราจะมาต่อกัน Ep ห้า Ep ห้า เราจะมาต่อกับ ห้องเก็บของชั้นบน ห้องเก็บของชั้นบน ห้องเก็บของชั้นล่าง แล้วห้องน้ำชั้นล่างสามที่ไปเลย ห้องเก็บของชั้นบน ห้องเก็บของชั้นล่างและ ห้องน้ำ ชั้นล่างนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามด้วยนะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ Ep ห้านะ Ep ห้า ฟังนะทุกคนฟังดีๆ Ep ห้า Ep ห้านะไม่ใช่ Ep สี่นะ Ep ห้า จะรีวิวห้องเก็บของข้างบน จะรีวิวห้องเก็บของข้างล่าง จะรีวิวห้องน้ำข้างล่าง ซึ่ง Ep สี่ ก็มีสองตอนที่ทุกคนรู้กัน Ep สี่ ตอนที่หนึ่งกับ Ep สี่ ตอนที่สอง Ep สี่ ตอนที่สองจะลงให้ ตอนเย็นนะจ๊ะ Ep สี่ ตอนที่สองจะลงให้ตอนเย็นไม่รู้ตอนเย็นกี่โมงก็จะลงให้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดใจและกดติดตามด้วยนะครับ ใครชอบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ บุยบุยเจอกัน Ep สี่ ตอนที่สอง